ไหนเข้าไปยังไงอะ
ยังไงครับ
อ๋อเข้าไปอย่างนั้นเลยเหรอพี่เฟียสขับรถไปได้แล้วนะไปเลย
นี่ไงรถเหล็กครับ
ทั้งหมด300 บาทครับ
พี่เฟียสจ่ายตังเขาเลย300 บาท
จริง
โอเค300 บาทรับกับน้องด้วยนะ ว้า
โอ๊ยมาโดนกัดอีกแล้วอ่ะ
ว โดนคิงคองกินรถเหล็กอีกแล้ว
Yes, DJ.
พิกาบู ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ
เอ้าพี่เฟียสนั่งรถบัสอะพี่เฟียสจะไปเที่ยวไหนครับ
รถตรงนั้น
โอ้ไปซื้อรถอะไรอะรถเหล็กหรือเปล่า
ชิน
รถซิ่งเลยเหรออุ้ยพี่เฟียสมาม่าก็อยากได้รถซิ่งพอดีมาม่าไปกับพี่เฟียสได้เปล่า นี่ไงมาม่ามีกระเป๋าใส่รถซิ่งด้วยมาม่าขอเข้าไปในรถบัสด้วยนะครับไหนเข้าไปยังไงอะ
ยังไงครับ
อ๋อเข้าไปอย่างนั้นเลยเหรออุ้ยเรามาม่าจะเข้าได้หรือเปล่ามาตัวตั้งใหญ่อะ
แล้วก็ทำแบบนี้
อ๋อต้องก้มเข้าไปนะอ่ะฝากกระเป๋าหน่อยนะครับพี่เฟียสหุยพี่เฟียสทางแคบมากเลยอะพี่เฟียสขับรถไปได้แล้วนะไปเลย ถึงหรือยัง โอ้ถึงแล้วป่ะเดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งซื้อรถซิ่งกันดีกว่ามา เอากระเป๋ามาด้วยดิ พี่เฟียสอย่าลืมเอากระเป๋าเราด้วยนะนี่ไงกระเป๋า ถือไปเลย ว้าว เขาบอกว่าที่เนี่ยมีสวนสนุกด้วยนะ ใช่ที่เนี่ย
ที่ไหนอ่ะ
อยู่ที่เนี่ยเขามีรางรถให้เราเล่นด้วยนะ เป็นรางสไลเดอร์คิงคองเลยแหละ มาตอนนี้พวกเราอยู่ที่ร้านขายของเล่นแล้วนะ
นี่ไงรถเด็กครับ
โอ้พี่พอส
นี่ไงรถเด็กครับ
เป็นคนขายรถเหล็กเหรอเนี่ยไหนมีรถอะไรบ้างเอ้า มีรถดับเพลิงด้วยเหรอ
ใช่ครับ
รถนี่มันไม่ใช่รถเหล็กนะเนี่ย
อันนี้คือรถของพอสอะ
ไหนรถอันนั้นคือรถอะไร
สีฟ้า
โอ้รถฟอร์มูล่าสีฟ้า Hot Wheel ด้วยนะเนี่ยเอ๊ะหมาม่าจะเล่นคันไหนดีเนี่ยคันไหนเท่คะพี่พอดแนะนำหน่อยได้เปล่า
คันนี้เท่สุด
คันนี้เหรออุ้ยคันนี้มันรถคลาสสิกเลยอะมันเก่าอะม้าไม่ชอบม้าอยากได้คันเท่ๆคันไหนอะพี่พอดบอกหน่อยที่เท่ที่สุดคันนี้เหรอ
นี่นะคะ
อู้คันนี้เป็นรถซิ่งใช่เปล่าเป็นรถสีดำด้วยอ่ะโอเคงั้นหมาม่าซื้อคันนี้ละกันกี่บาทครับ
ทุกบาทค่ะเอาเงินมาค่ะ
อ่ะนี่ครับเงินโอเค แล้วถ้าเราไปเล่นเราต้องไปเล่นอยู่ที่ไหนครับแล้วคันเนี้ย
เล่นอยู่ที่นั่นค่ะ
พี่พอไปเล่นกับหมาม่าเปล่า
เล่นค่ะอันนี้
พี่เฟียสครับรถทุกคันอ่ะหมาม่าว่ามันเท่ทุกคันเลยอ่ะเราเหมาหมดทั้งเชลฟ์เลยไหม
ใช่
แล้วพี่เฟียสมีตังค์ไหมอ่ะ
จัง
พี่พรไม่อยู่ขายของเลยพี่เฟียสเราทำยังไงกันดีเนี่ย
สวัสดีพ่อครับ
ฮะหัวหอม
พี่พ่อครับ
หัวหอมเป็นคนขายเหรอ เอ้าพี่หัวหอม
ครับ
ทั้งหม 300 บาทครับ
พี่เฟียสจ่ายตังเขาเลย300 บาท
ที่จริง
โอเค300 บาทรับกับน้องด้วยนะมาพี่เฟียสเรามาขนของเล่นใส่ไว้ในกระเป๋าให้หมดเลยนะแล้วเราจะไปเล่นรางรถ Hot Wheels กัน
ได้
นี่เรียงเลยเรียงเลยเรียงแบบนี้เลยนี่มันรถจรวดหรือเปล่าโอ้ยมันใส่ไม่ได้ของเฟียสเรียงเสร็จยังอ่ะ
เป็นยาว ไม่ยังไม่
โอ้ยของเฟียสก็ยังไม่เสร็จเลยอะมาเรียงแข่งกัน เรียงคนละด้านไปเลย
แต่เราไปตรงนี้
นี่มาก็เรียงแล้ว ไหนของเฟียสเป็นยังไง ว้าว
ขุดเย้
โอ้โหฝั่งนี้รถใกล้เต็มแล้วนะไหนดูฝั่งเฟียสดิ ไหนดูฝั่งเฟียสหน่อยหมุนมาหมุนมาโอ้โห เยอะเลยพี่เฟียสเก็บกระเป๋าเราไปเล่นรางรถ Hot Wheels กันมาไปเลย เฮ้ยนี่มันตัวอะไรอ่ะ
ตัวยักษ์
ยักษ์เหรอใช่เหรอนี่ไม่น่าจะใช่ยักษ์นี่มันคือคิงคอง
ตัวนี้อะไรอ่ะ
คิงคองเขากำลังถืออะไรข้างบนหัวเขาเนี่ยเหมือนรถเทรลเลอร์เลย เอาอุ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย ทำไมมันเป็นอย่างนั้นน่ะโอ
ทำไม้มันกินเยอะเลย
โอ้เมื่อกี้หม่าม้ามองไม่ทันเลยคิงคองเขากินรถเหล็กของเราไปใช่เปล่า อ้าวพี่พอส อุ้ยรถไหลรถไหลรถไหล ว้าว ตรงนี้น่าจะเป็นสถานีน้ำมันใช่ไหม
ไหน
นี่ไหนเติมน้ำมันหน่อยดิเติมน้ำมันนี่น้ำมันน่าจะหมดแล้วแหละรถคันนี้
ไอ้ที่ข้อมูลเนี่ยครับ
นี่รถขับมาแล้วเติมน้ำมันหน่อยครับ
ไอ้ที่อยู่ นะครับ
เสร็จแล้วกี่บาทครับเติมน้ำมันน่ะโอ้ยแพงจังเลย
บาทครับ ก็ไปทางไหนได้
อ๋อไปทางไหนก็ได้เดี๋ยวพี่พอลองหมุนดิ เราถ้าหมุนไปตรงๆมันจะไปตรงปากของคิงคองใช่เปล่า อ้าวลองดูอุ้ยตกอีกแล้ว
มันตัวยักษ์เลยอ่ะ โอ้ย
โอ้
สุดยอด
ย อุ้ยโดนปากคิงคองแล้ว
ค่ะไปทางนี้แล้วก็หมุนเชือกเชือก ไม่เชือกแบบนี้ เอ้ยเลอะ
อุ้ยพี่บอสรถติดราง วาย ว้า
โอ๊ยมาโดนกัดอีกแล้วอ่ะ
ว อ๋อโดนคิงคองกินรถเหล็กอีกแล้วแล้วเราจะเอาออกมายังไงเนี่ย
อะไรเนี่ย
อ๋อเอาออกตรงนี้นี่ไงรถออกมาแล้ว
มันโดนแล้ว
ว้าวคิงคองหงายหลังเลยอะพี่มอส นี่ไหนไหนแล้วรถเราโดนกินไปแล้วเหรอโอ้ยมันหลุดออกมาแล้ว ว้าย โอ้โดนกินเลยอ่ะโดนกินตลอดเลย
มาดูเขาเปลี่ยนตาที่
ไหนอุ้ยตายแล้ว มาว่าตาของคิงคองมันแปลกๆนะไหนดูดิลอกออกมาดิ มันคือตาของใครเนี่ยเฮ้ย
ตาของเค้ก
ตาของจระเข้เหรอโอ้ยต้องไปติดตาจระเข้แล้วนะ
มาดูไปหาดู
โอ้ยจระเข้ของพี่เฟียสตัวยาวมากเลย
มาดูไปหาดู
นี่ไงเจ้าจระเข้ตามันบอดลูกตามันหายไหนดูข้างนี้ดิอุ้ยลูกตาก็หายทั้งสองข้างเลยพี่พอดมือบอลเอาตาจระเข้ไปนะนี่ไงกลายเป็นจระเข้เหมือนเดิมแล้ว นี่พี่เฟียสเขาเล่นอย่างนี้นี่ไงเขาเอาหางจระเข้มาต่อตรงนี้ ว้าวแรงมากพี่เฟียสดูดิป้ายมันหมุนเลย โอ้แรงมากพี่เฟียส
เอาก็มันหมุนแบบนี้อ่ะ
หน้ามันหมุนมาอย่างนี้เลยใช่ไหมมองไม่ทันเลยป่ะ
มันมีไฟฟ้าด้วยอ่ะ ยืนกลางเลย
ว้าวเจ๋งอ่ะพี่เฟียสเมื่อกี้เราใช้เงินหมดไป300กว่าบาทเลยใช่เปล่า
ค่ะ
โอ้ยเมื่อกี้เราซื้อรถเหล็กกันหมดเลยใช่เปล่า
ใช่
เราจะทำยังไงกับรถเหล็กที่เหลือแล้วดีเราขนกลับบ้านเลยเป้า
ได้ค่ะ
งั้นสำหรับวันนี้พี่เฟียสและน้องพอนะครับขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ
ได้ กดแชร์ด้วยนะครับบ๊ายบายค่ะ